นะครับ อ่า
นี่คืองานมัสยิดบ้านตับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา งานมัสยิดของเรานั้นมีขายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวแตนกะละแมของฝากแล้วก็ร้านขายเซเลปีบริเวณนี้จะเป็นร้านที่ขายของในเกษตรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบัสซันสูเจลลี่ยาโยเจลลี่แล้วก็ไมซันเน็กรวมถึงมือกรุบรสใหม่ด้วยจากนั้นแล้วที่งานมัสยิดของเรายังมีร้านขายเคบับไฟลุกและรวมถึงร้านขายเกี๊ยวอีกด้วย เออร้านนี้ขายอะไรครับ
ร้านนี้ขายโรตีปลาแยจ้ะกับชาชักนะจ๊ะ
ครับ
ครับผม
يا حبيبي.
บรรยากาศในงานมัสยิดบ้านเรานั้นจะค่อนข้างคึกคักเนื่องจากว่าบ้านเรานั้นไม่ได้จัดงานมัสยิดมามากถึงสามสิบหรือยี่สิบปีเลยนี่แหละ
ให้กับพี่น้องผู้มาร่วมงาน
ตอนนี้นะเรากำลังดูประธานเขา
ในวันนี้ทุกท่าน
เปิดงานอยู่นะฮะ
ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดบุสตานุดดีน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานายนฤชาพิชิตแสนยากร ท่านอิหม่ามมัสยิดบุสตานุดดีนนายจักริน แดงสะและ ท่านสสจังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ ท่านสสสมยศพลายด้วง ทานศรัทธาสู่มัสยิดบุสตานุดดีนบ้านตรับในวันนี้ บนหน้าประวัติศาสตร์ อันยาวนานของมุสลิม เราจะพบว่ามัสยิดเป็นรากฐานสำคัญที่สุด ในการ ก่อร่างสร้างตัวของชุมชนมุสลิม ในฐานะ เป็นบ้าน อันเป็นสัญลักษณ์แห่งพระผู้เป็นเจ้า บนหน้าแผ่นดินนี้ มัสยิดจึงมีบทบาทสำคัญต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของมุสลิม ทั้งในมิติทางจิตวิญญาณมิติทางวัฒนธรรม
เออเราเราน่าจะดู ประธานเขา
ตลอดจน
เทศนาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
การขับเคลื่อนทางสังคม และเป็นศูนย์ รวมแห่งความ ผูกพันของชุมชน ที่ถัก ทอความรัก ความอาทรความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หากเราศึกษาประวัติศาสตร์ ในยุคก่อนๆตั้งแต่ยุคพระบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะพบว่ามัสยิด เป็นศูนย์รวมในการ ในทุกด้านของสังคมมุสลิม นอกเหนือจากนั้นเป็น
อ๋อย่ออันนี้ขนมอะไรอ่ะ
ขนมจากครับ
มันมันเป็นยังไงมันวิธีทำภูมิปัญญามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า ขั้นแรกเลยก็คือต้องไปตัดใบจากที่คลองนะครับ
แล้วก็มันใช้ข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
ใช้ข้าวเหนียวแล้วก็เอามา
แล้วก็
ห่อใบอะไรนะใบจากใช่ไหม
ใบจากมีมะพร้าวด้วย
อ๋อมีมะพร้าวแล้วก็หลังจากนั้นเอามาห่อกันแล้วก็เอามาย่าง เป็นภูมิปัญญาของที่ไหนนะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านตับ
อ๋อภูมิปัญญาชาวบ้านตับก็ว่าอยู่ทำไมถึงมีมาเป็นโรงเลย นอกจากว่าเราจะมีบ้านลมแล้วเนี่ยเรายังมีเป็นสนามรถแข่งด้วย